โลกโลกาภิวัตน์นะเกิดขึ้นได้ยังไงไม่เคยเห็นฉลองสงกรานต์ยี่สิบเอ็ดวันแล้วประเทศไทยเราจะอยู่ยังไงนะคนมีเงินอ่ะก็ดีนะลางานหยุดได้หรือว่าบริษัทงานหยุดได้ถึงยี่สิบเอ็ดวันมีเงินกินเงินเที่ยวนะหลายคนบอกว่าอุ้ยคนไทยเขารวยเด้อเดี๋ยวนี้ยายจ๋าอย่าสู่ดูถูกหรือว่าเฮามาอยู่เมืองนอกโดนและปกตินะสงกรานต์สามมื้อนะเออเขาเรียกเลเวลเอ่อเรื่องอุบัติเหตุมันก็บ่ใช่น้อยแล้วยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ตำรวจบ่ต้องได้พักกันแล้วนะ <laughs> นะเอ้ยนะเหตุการณ์จังใดมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะพินิจพิจารณาคิดตามบ้านเฮานะหรือว่ายายจ๋าคิดหลายพออยู่เมืองนอกโดนนะคะเขาบอกว่าคนไทยรวยโอ้นะขอให้รวยสมมุ่งมา่ปรารถนารักษาสุขภาพกายใจไปใดก็ให้ระวังเมาแล้วอย่าขับให้รักชีวิตเจ้าของหลายๆให้อยู่ยืนยาวยันเฒ่าแก่กันเด้อทุกผู้สู่คนเป็นห่วงจากใจอืมจากคนไก่บ้านจ้า <laughs> แล้วก็รักษาตับแดไตแดกินเหล้าเข้าไปเดี๋ยวตับแข็งเด้อจ้าอืมห่วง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 ทุกคนโดยเฉพาะพี่ค่อยน้องค่อยเบย <laughs>